ใครเข้ามาก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับมาครับเรื่องแรกในค่ำคืนนี้เป็นสายของ พี่วุฒิหนีผีนะครับวันนี้พี่วุฒินะครับเอาเรื่องราว เป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งพี่วุฒิให้ชื่อเรื่องว่า เด็กหญิงซอนะครับตอนนี้พี่วุฒิอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยพี่วุฒิสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่วุฒิโทรจากที่ไหนครับ
กำแพงเพชรครับได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับผม
เสียงพี่วุฒิออกก้องๆหน่อยครับอาจจะก้องๆหน่อย
โอเคตอนนี้ชัดเจนไหมครับ
อะตอนนี้ดีขึ้นครับพี่วุฒิโทรจากกำแพงเพชรเนาะพี่วุฒิครับเรื่องของเด็กหญิงซอครับพี่วุฒิผ่านมาประมาณกี่ปีแล้ว
36 ปีครับผม
36ปีเกิดเป็นประสบการณ์ตรงเลยไหมครับ
พี่ชายเล่าให้ฟังครับ
เป็นประสบการณ์ของพี่ชายใช่ไหมพี่วุฒิ
ครับผม
โอเคครับเรื่องของเด็กหญิงซอเป็นยังไงเชิญเลยครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอสวัสดีคุณต้านะครับผมสวัสดี แฟนๆรายการ Ask Channel ทุกท่านนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมขอเล่าเรื่องเลยเนาะ
ครับผม
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่ชายผมเล่าให้ฟังครับเกิดประมาณสัก36
ครับ
ปีก่อนก็คือตอนนั้นพี่ผมเขาเรียนอยู่ประมาณชั้นป .4 ก็เรียนปกติแต่คือสมัยเขาเรียนอ่ะเขาจะมีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่ง รุ่นพี่คนนี้เป็นพี่ผู้หญิงชื่อว่าพี่ซอสาเหตุที่ว่าพี่ผู้หญิงคนนี้เขาชื่อว่าพี่ซอ เป็นเพราะ คือแกเป็นคนขาวแบบว่า คือเป็นคนเผือกอะครับขาวเวอร์ไปเลยแม้กระทั่งขึ้นผม
เหมือนกับว่าเป็นสีผิวผิดปกติใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนถ้าเหมือนบางทีก็เหมือนเป็นลูกฝรั่งอะไรเงี้ยทั้งๆที่เป็นลูกคน
อ๋อครับ อือๆๆ
ก็คือว่าบุรีรัมย์ก็คนเขมรคน อีสานนั่นแหละแต่พี่ซอก็แกก็ถึงว่าแกจะเป็นไม่ค่อยเหมือนใครแต่ก็นิสัยร่าเริงก็คือเหมือนเข้ากับเพื่อนได้ทุกคนนะครับผมตอนนั้นคือสมัยนั้นพี่ชายผมเล่าให้ฟังว่าสมัยนั้นอ่ะ คือว่า ตอนนั้นอาจารย์ใหญ่
ครับ
ชื่อครูมงคลครับผม
อืม
ครูมงคลคือตั้งแต่สมัยครูมงคลแกมาอยู่โรงเรียนเนี้ย
ครับ
ทำให้โรงเรียนของพี่หุยอ่ะแกพัฒนาเยอะขึ้นมาก
อืม เออ
ครูมงคลแกจะเป็นเหมือนคล้ายๆครูนักพัฒนาครับผม
ครับ
แกจะเข้าถึงชุมชนเข้าถึงผู้ปกครองมีอะไรแกจะเข้าไปคุยทุกอย่างอะไรเงี้ย
อืม
มีงานมีการอะไรแกก็ไปหมด
ครับ
จนทำให้ครูมงคลเนี่ยเขาเป็นที่รักใคร่ของ ชุมชนของคนในละแวกนี้
อ๋อ
มันตอนแรกก็ไม่เกี่ยวพี่ซอครับ
ครับ
ก็ ผ่านไปเรื่อยจนมาวันหนึ่ง ลุงพลลุงพลคือเป็นพ่อของพี่ซอนะเขาก็มา ที่โรงเรียนแล้วก็โวยวายกับ ครูมงคลนี่แหละ
เออโวยวายว่า
ครูมงคลทำพี่ซอท้อง
ฮะ
คือตอนนั้นพี่ซอก็อยู่ประมาณป .6
ครับ
อืม
ป6ป6เองเหรอพี่วุฒิ
ใช่ครับ คือเป็นโรงเรียนประถมไงป
เออๆๆ
.6 ก็คือเป็นรุ่นพี่สุดอะ
ครับ
คือมาโวยวายจะต้องมีเรื่องกันคือต้องเอาผู้ใหญ่บ้านเอาอะไรมา คุยกัน
ครับ
แต่คือครูมงคลเขาก็บอกเขาไม่ได้ทำเขาไม่รับอยู่แล้ว
อืมๆๆ
แล้วคนที่มา ฟังคือว่าคน ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคุณตา
ครับ
คนในหมู่บ้านที่ว่าส่งลูกหลานมาเรียนเขาก็มา
อืม
เขาได้ยินข่าวเขาก็มากันหมด
ครับ
ก็พูดกันเลยเขาไม่เชื่อว่าครูมงคลเป็นคนทำเพราะครูมงคลเป็นคนดีมาก
เออ
เขาไม่เชื่อกันเลยเขาก็ว่าเออ
ครับ
เขาก็พากันก่นด่าลุงพลว่าเออ
อืม
มึงเป็นคนยังไงเนี่ยมา ใส่ร้ายคนดีอย่างครูมงคลอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ลูก คือว่าพี่ซอเขาก็ไม่ใช่คนปกติคือเขาเป็นคนคนเผือกอะไรเงี้ย
ครับ
วอกอะไรเงี้ยเออเหมือนกับ
อืม
ใครเขาจะเอาลูกมึงมาเนี่ยมัน เหมือน คือชาวบ้านเขาไม่ฟังเลยอะ
ครับ
เขาไม่เชื่อเลยว่าครูมงคลจะเป็นคนทำ เขาก็
อืม
ด่าว่า พี่ซอ ลุงพลไปอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
จนว่าเออ พอผู้ใหญ่บ้านอะไรครับเขาเห็นว่ามันจะบานปลายก็เลยต้อง
อืม ครับ
ยุติไปก่อนเนี่ย
ครับ
จนพอ แต่การนี้ผ่านมาก็พี่ซอมก็มาเรียนปกติ
ครับ
แต่มันไม่ปกติคือว่าหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมา
เออ
มันก็ทำให้ทุกคนเหมือนคล้ายๆเหมือนจะมองพี่ซอเหมือนคนไม่ดี คล้ายๆเหมือนแอนตี้พี่ซอบูลลี่พี่ซอไปอย่างเงี้ย
อืม เออๆๆๆ
ทำให้พี่ซอแกดูแย่
ครับ
หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านมาประมาณสัก2-3 วันได้ครับคุณตา
เออครับ
วันนั้นก็ ตอนเช้านักเรียนจะเข้าแถวกันอยู่ครับ
อืม
อยู่ๆก็มีเด็ก นักเรียนสองสามคนอ่ะวิ่งมาบอกคุณครูว่าเออเขาเห็นเหมือนมีคนจมน้ำอยู่ในโรงเรียนนี้ครูก็พากันวิ่งไป
ครับ ครับ
ก็เห็นเป็นเหมือน คล้ายๆว่าเหมือนเสื้อนักเรียนนะ เป็นผ้าสีขาวลอยน้ำอยู่
เออ ครับ
ครูเขาก็ลงน้ำไปช่วยกันงม
ครับ
งมมา มันก็เป็นร่างของพี่ซอ
อุ๊ย
แต่คือพี่ซอแกเสียแล้ว
แกเสียชีวิตในน้ำอะเหรอ
ใช่ครับจมน้ำตาย
เออๆๆ
ทีนี้พอ เอาศพพี่ซอขึ้นมาอะไรก็ เรียกตำรวจเรียกอะไรมา
ครับ
แต่ ชาวบ้านที่เขามาดูกันอะไรเขาก็บอกว่าเออ คงจะเหมือนว่า ฆ่าตัวตายแหละ
อา
ก็เหมือนว่าเออตัวเองว่าไปกุเรื่องว่าท้องกับครูเขาแล้วก็
อืม
ทีนี้พอไม่มีอะไรก็เหมือนแบบอับอายอะไรเงี้ย
ครับ
แต่มีนายตำรวจอยู่คนหนึ่งครับคุณตาที่ว่าแกเหมือนว่า
เออ
แกไม่เชื่อ
ครับ
แกก็ทำคดีนี้
อืม
เหตุการณ์ก็ผ่านไปก็คือ พองานศพพี่ซอก็คือครูมงคลเขาก็มาช่วยด้วยความว่า พี่ซอเขาไม่มีญาติเลยก็มีแค่ลุงพลคนเดียวที่เป็นพ่อ
ครับ
ครูมงคลเขาก็มาช่วยงานช่วยอะไรชาวบ้านเขาเห็นเขาก็ยิ่งรักครูมงคลมากเข้าไปเลยคือว่าศรัทธาเลื่อมใสว่าเออ
อืม อือๆ
เออแกดีจริงๆเนาะขนาดว่าเด็กมันหาเรื่องแกมาอะไรแกเงี้ย
ครับ เออๆ
แกยัง ไม่มีอคติพอเด็กมันเสียก็ยังมาช่วยงานใน
อืม
ยิ่งคือว่าเหมือนครูมงคลนี่ได้ใจคนในหมู่บ้านมากเลย
ครับ
งานศพพี่ซอผ่านไป
อืม
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสัก พออยู่มาผ่านมาวันหนึ่งก็มี คนในหมู่บ้านเขามีงานบวชครับคุณตา
เออ
ครูมงคลก็ไปช่วยงาน
ครับ
ระหว่างที่ครูมงคลไปช่วยงานอยู่ๆก็ลุงพลแกเหมือนคล้ายๆแกเมามาจากไหนไม่รู้
อืม
แกก็พุ่งมาจะทำร้ายร่างกายครูมงคล
อืม
แต่คือเหมือนคนในหมู่บ้านเขาเห็น เขาก็เลยมาช่วยกันสกัดช่วยจับครูมงคลไว้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แต่ลุงพลเขาก็ก่นด่าครูมงคลใหญ่เลยเงี้ยว่าเออ
อืมๆ
มึงเป็นสาเหตุทำให้ลูกกูตายอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ครูมงคลเขาเฉยๆแล้วแต่กับชาวบ้านคือเขาไม่พอใจเขา
อืม
ถามว่าครู มงคลจะเอาไงกับมันดีอะไรเงี้ย
ครับ
ครูมงคลก็ไม่พูดอะไรเขาไม่บอก เขาบอกไม่ต้องทำอะไรแกหรอกปล่อยแกไปอะไร
อืม อืม
มันก็ยิ่งทำให้ได้ใจชาวบ้าน
ครับ
ชาวบ้านก็เลยล็อกตัวลุงพลเอาเข้าบ้านลุงพลไปแล้วก็
อืม
เก็บไว้ในบ้านอะไรเงี้ย ก็ตอนแรกก็ไม่คิดอะไรจนผ่านมาได้สักอาทิตย์หนึ่งชาวบ้านเขาเริ่มแปลกใจแล้วคุณตา
ครับ เออทำไมอะ
ลุงพลแกเป็นคนขี้เหล้า
อ๋อ
แกติดเหล้าแกขาดเหล้าไม่ได้แกต้องมากินเหล้าทุกวัน
ครับ
แต่นี่เขาไม่เห็นลุงพลออกมาเลยอาทิตย์หนึ่งอะ
เออๆๆ
ชาวบ้านเขาเริ่มสงสัยละ
ครับ
เขาก็ไปที่บ้านลุงพล
อืม
พอไปถึง มันได้กลิ่นแหละคุณตา
ได้กลิ่นอะไรครับ
คือมันมีกลิ่นเหม็นเน่า มัน
เออ
โชยมาเตะ
ครับ
ชาวบ้านก็เริ่มเฮ้ยไม่น่าไว้วางใจแล้วก็ไปเรียกผู้ใหญ่บ้านเรียกอะไรมาสิ
เออๆๆ
พอมาถึงก็เปิดประตูบ้านไป
ครับ
พอเปิดประตูบ้านมา เดินเข้าไปในบ้านสิ่งที่เขาเห็นน่ะ
คือ
คือทำให้ทุกคนแบบ ร้องแบบ จากเลย
เออๆ
ว่าสิ่งที่ทุกคนเขาเห็นนะคุณตา
ครับคือ
เขาเห็นร่างของลุงพลอะแขวนคออยู่บนคาน
เออ อุ๊ย
ในสภาพที่ว่าเนื้อตัวบวมแล้ว
โอ้โฮเออๆๆ
แล้วมันไม่แค่นั้นนะคุณตา
ครับ
พอทุกคนไปเห็นนะ
ครับ
ไอ้ส่วนตัวที่มันบวมมันหลุดลงมาดังปัก คือแตกกระจายน้ำเลือดน้ำหนองให้เห็นอยู่ตรงหน้า
โอ้ยคือศพมันร่วงลงมาต่อหน้าเลยเหรอ
ใช่แล้วก็
โอ้โฮ
ไอ้ส่วนคออ่ะก็ยังแขวนอยู่กับเชือก
เออๆเออๆ
คือ ตอนนั้นทุกคนที่ว่าคือ มันไม่มีใครใจแข็งพอแบบมันเห็นแค่นั้นมันก็ร้องกรีดแล้วมันก็ หนีกันหมดแต่ พอหลังจากเหตุการณ์นี้คือว่าพออันนั้นเสร็จ ครูมงคลเขาก็เออ
ครับ
ด้วยความที่ว่า พี่ซอแกเสียไปแล้ว
ครับ ครับ
แล้วลุงพลแกก็ไม่มีญาติ
ครับ
ครูมงคลเขาก็เลยเออรับ เป็นเจ้าภาพงานศพของลุงพล
อา
ก็ทำให้ทีนี้ คนในหมู่บ้านเขา ยิ่ง เขาศรัทธาครูมงคลไปใหญ่เลยว่าเออ เออแกเป็นคนดีเนาะ
ครับ
ไอ้ครูมงคลที่ว่าคิดจะร้ายกับแกแกยังไม่ใส่ใจอะไรเนี่ยแกยังมาทำให้อะไรเงี้ย
อืม อืม
อืมทุกคนก็เหมือน คือคุณต้าเข้าใจไหมครับคำว่า
ครับ
คนเรามันคลั่งไคล้อ่ะ
เออๆนึกออก
มองยังไงก็มองเป็นคนดี
ครับ
แต่ก็เหมือนเออมอง จนพอ งานศพลุงพลอะไรไปเสร็จ
ครับ
จน ตอนนั้นพี่ชายผมก็บอกว่า ถึงวันที่ว่าเขาต้องเข้าค่ายลูกเสือแหละ
เออ
ระหว่างที่เข้าค่ายลูกเสือก็กำลัง ตอนนั้นเป็นช่วงเย็นนะครับ
ครับ
กำลังทำอาหารจะกินอะไรกัน
ครับ
ผมก็มองไปอาคารเรียน
ครับ
จะมองไปคือพี่ผมเขามองไปเขาเห็นมันเหมือน ครูมงคลเหมือนแกเดิน คือมันเหมือนคล้ายๆคือเหมือนคนเดินปกติแต่พี่ผมสังเกตเหมือนว่า ครูมงคลเขาเดินเหมือนเดินเหม่อเม่อ
อืม
แกก็เดินแกไปเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นไปอาคารชั้นของป .5 กับป .6
ครับ
ต้องบอกว่าอาคารชั้นของป .5 ป .6 ครับ
อือ
มันเป็นอาคารไม้นะแล้วก็มันยกพื้นขึ้นสูง
ครับ
ครับ แกก็เดินไปเรื่อยแล้วสักพักแกก็ขึ้นไปบนระแนงครับ
อืม
คือตอนนั้นพี่ผมก็แปลกใจแล้วพี่ผมเขาก็เรียก ร้องเรียกคุณครู
เออ
พอคุณครูมองก็เห็นก็ ตกใจครูมงคลเขา ขึ้นไปบนระแนงก็รีบวิ่งไปแล้วตะโกนเรียกครูมงคลเหมือนจะ เรียกครูมงคลให้ได้สติอะครับ
ให้ เออ ให้ลงมา
อืม
ครับ
แต่อยู่ครูมงคลเขาก็ทิ้งตัวลงมาเลย
ครับ ทิ้งตัวลงมาจากบนระแนงอะนะ
คือจากระแนงมาถึงพื้นนี่ประมาณสัก4-5 เมตรได้ครับคุณตา
โอ้โฮ เออ
แต่ลักษณะการทิ้งตัวคือเหมือนแบบเอาหัวลงอ่ะ
โอ้โฮ คอหักสิ
พอตกถึงพื้นนะกรอบ
โอ้โฮ นี่ศพที่ 3 นะ
ครับ ตกถึงพื้นนั้นกรอบปั๊บก็เหมือนว่า
อืม
ทุกคนวิ่งไปแต่ จังหวะช่วงนั้นคือพี่ชายผมเขามองขึ้นไปข้างบนอ่ะตรงที่ว่าครูมงคลตกลงมา
ครับ ครับ
เขาเห็นเงาสองร่างครับ
ครับ
ร่างหนึ่งเป็นร่างของเหมือนคล้ายๆร่างผู้ใหญ่อ่ะร่างดำๆแต่อีกร่างที่เขาเห็นอ่ะเป็นร่าง
ครับ อืม อืม
ขาวๆเด็กผู้หญิง
โอ้โฮ
คือตอนนั้นพี่ชายผมมั่นใจเลยว่าเป็นพี่ซอแน่นอน
ครับ
แต่แกก็ไม่ได้พูดอะไรจน งานศพ
ครับ
ของครูมงคลจัด ระหว่างที่สวดคืนแรกครับผม
ครับ อืม
ก็ระหว่างที่สวดคืนแรกก็อยู่ๆก็มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง อายุประมาณสัก17-18ได้ตอนนั้น
ครับ
แล้วแกก็มากับเด็กผู้ชายคนหนึ่งประมาณสัก4-5 ขวบ
อา
พร้อมกับนายตำรวจ คนที่ว่ามา
อืม
คดีพี่ซองนะครับ
อา
พอมาถึงก็ผู้หญิงคนนี้ก็มาไหว้ มากราบ
ครับ
ศพ
ครับ
ของครูมงคลอะไรเสร็จก็มาถึงก็
อือ ๆ ๆ
คือทุกคนเขาก็มองว่าเป็นใครแต่พอเขามองหน้าเด็กผู้ชายคนเนี้ยคุณตา
อืม
เขาบอกว่าเด็กผู้ชายคนเนี้ยหน้าเหมือนครูมงคลมากเลย
จริงเหรอ?
ทีนี้เขาใช่ครับทีนี้เขาคือฮาถึงเขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
เออ ๆ
ทีนี้ นายตำรวจท่านนี้ก็เลยบอกว่าเออให้ พี่ผู้หญิงคนเนี้ย พูดความจริงขึ้นมา
ครับ
พี่ผู้หญิงคนนี้ก็เลยพูดขึ้นมาว่า
ว่า
เด็กเด็กผู้ชายคนเนี้ย
อืม
เป็นลูกของพี่ผู้หญิงนี้กับครูมงคล
เฮ้ย
แล้วก่อนหน้าเนี้ยเมื่อราวๆสัก5-6 ปีก่อน ครูมงคลเขาเป็นครูใหญ่อยู่โรงเรียนที่พี่ผู้หญิงคนนี้อยู่
เออ อืม
แล้วครูมงคลก็จะให้พี่ผู้หญิงคนเนี้ย ไปทำความสะอาดที่ห้องพักครูของครูมงคลตลอด
ครับ
และระหว่างที่ไปทำ
ต้อง เออ
ครูมงคลก็จะปล้ำข่มขืนพี่ผู้หญิงคนเนี้ย
เออ อ๋อ เหรอ โอ้โฮ เออ ๆ ๆ ๆ
จนพี่ผู้หญิงคนนี้ท้อง
โอ้โฮทำไมมันเนี่ย
แต่ด้วยความที่ว่าพี่ผู้หญิงคนนี้ก็คือฐานเป็นคนบ้านนอกและฐานะก็ไม่ค่อยจะดีครูบางคนก็เอาเงินยัดไปแล้วบอกว่าก็คือว่า
ครับ อืม
ห้ามพูดห้ามอะไรเงี้ย
อือ ๆ ๆ ๆ
แต่ด้วยความที่ว่าเออเธอก็ท้องแล้วก็แกก็ไม่อยากทำร้ายเด็กแกก็เลย
ครับ
ยอมเลี้ยงลูกมาตลอดอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืม
มีชาวบ้านเขาก็ฮือฮาเอ้า
ครับ
มันเรื่องที่พี่ซอท้องมันก็เป็นเรื่องจริงหรืออะไรเงี้ยครับผม
เอ อสิ กำลังจะถามอยู่
ใช่ครับทีนี้ก็ นายตำรวจท่านนั้นก็เลยเรียก พี่ผู้ชายคนหนึ่งคือเป็นรุ่นพี่เป็นห้องเดียวกับพี่ซอง
ครับ
ชื่อว่าพี่เสิร์ชครับ
ครับ
บอกว่าพี่เสิร์ชมึงเล่าความจริงได้แล้วอะไรเงี้ย
ครับ อืม
พี่เสิร์ชแกก็เลยออกมาแล้วก็พูดว่า วันนั้นน่ะ เย็นวันนั้นพี่เสิร์ชเขาก็กำลังเก็บขี้เหล็กอยู่คือว่าจะเอาเก็บขี้เหล็กไปแกงให้แม่
อืม ครับ
แล้วก็แกก็ได้ยินเสียงว่าเหมือนมีคนทะเลาะกัน
อืม
และแกก็เห็นครูมงคลนี่แหละลากพี่ซอเดินมาที่สระน้ำสระนี้นะครับ
เออ
แล้วเหมือนก็คุยกันเคลียร์กันไม่จบ
เออ
แล้วก็ เหมือนครูมงคลเขาก็ผลักพี่ซอตกไปในสระน้ำแล้วแกก็โดดลงไปแล้วแกก็กดพี่ซอจมน้ำตายนะครับผม
เฮ้ย
โดยที่พี่เสิร์ชแกก็เห็นอยู่ แล้วพี่เสิร์ชแกก็ตกใจแกก็หวีดร้องขึ้นมาทำให้ครูมงคลแกได้ยิน
แล้วเขาทำแบบนั้นทำไมอะ
คือว่าครูมงคลแกมีอะไรกับพี่ซอไงครับผม
โอ้ย แล้วไม่อยากให้ใครรู้ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ แล้วพอเขารู้ว่าพี่เสิร์ชเห็น
โอ๊ย เออ
เขาก็ ขู่พี่เสิร์ชบอกว่าถ้าพี่เสิร์ชไปเอาเล่าเรื่องนี้กับบอกกับใครเขาก็จะฆ่าพี่เสิร์ช
อ๋อ เหรอ
แต่ด้วยความที่ว่าพี่เสิร์ชแกเป็นตุ๊ดครับผม
เออ ๆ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 
ครับ คือเหมือนคล้ายๆว่าเขาขู่กลัวว่าจะคำขู่มันจะไม่ได้ผลไงเงี้ย เขาก็ลากพี่เสิร์ช ไปกระทำชำเราด้วยครับผม
ฮะ
ใช่ครับผม
โอ้โฮ เออ ๆ ๆ ๆ
คือพูดง่ายๆคือว่าพี่ซอ เหมือนคล้ายๆเป็นคนผิดแต่จริงๆครูมงคลเป็นคนผิดครับผม
โอ๊
เรื่องราวก็มีประมาณนี้ครับ
ย โอ้โฮ มัน <tsk> คือพี่วุฒิยิ่งเล่าอะ ยิ่งเล่ามันยิ่งมีตัวละครเพิ่มมาเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ แล้วมันก็เฉลยทุกอย่างเลยว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรอะ
แล้วคุณต้า
จน เออจนสุดท้าย
คุณต้าจำได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
คุณต้าจำเรื่อง แรกที่ผมมาเล่ากับคุณต้าได้ไหมเด็กหญิงสำเนียง
จำได้
สระนี้สระเดียวกันครับ พี่ซอคือศพแรกครับผม
พี่วุฒิผมขนลุกเอาจริง ๆ เหรอพี่ สระเดียวกันเหรอ?
ใช่ครับ พี่ซอคือศพแรกเลยครับผมของสระนี้
โอ้โฮพี่ เดี๋ยวนะ อื้อฮือ ขนลุกแล้วขนลุกอีก คือ ไอ้สระที่เรื่องเด็กหญิงสำเนียงเนี่ย
ใช่
ศพแรกที่สระนี้ก็คือ เด็กหญิงซอพี่ซอเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ คือศพของพี่ซอเกิดขึ้นก่อนที่ผมจะเข้ามาเรียน
โอ้โหพี่วุฒิอื้อหือ เดี๋ยวนะคือเชื่อไหมเอาผมตรงๆเลยไหมพี่วุฒินะ ผมอะ ไม่ได้คิดถึงเรื่อง พี่สำเนียงเลยเรื่องสระว่ายน้ำอันนั้นเรื่องสระน้ำอันนั้น
คือเรื่องสองเรื่องเนี้ยมันไม่ได้โยงกันเลยแต่มันดันเป็นสถานที่เดียวกัน
เพราะ เออ ใช่ไงใช่ไงคืออย่างที่ผมบอกพี่วุฒิผมไม่ได้คิดเลยว่ามันจะเป็นที่เดียวกัน ผมคิดว่าโอเค มันอาจจะคนละโรงเรียนกันแล้วอย่างที่พี่วุฒิบอกก็คือโรงเรียนตามต่างจังหวัดเขาจะขุดสระน้ำกันถูกต้องใช่ไหมครับเหมือนกับวิธีการ
อืม
สอน วิชาเกษตรมั่งอะไรบ้างเขาก็ต้องใช้สระน้ำนี้ถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งทุกโรงเรียนตามต่างจังหวัดน่ะมันมีอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
แต่พี่วุฒิมาเฉลยว่าสระว่ายน้ำเอ้ยสระน้ำอันนี้คือสระเดียวกับที่มีศพพี่สำเนียงอะเหรอโอ้ยพี่ โอ้โห ผมขนลุกแล้วขนลุกอีกอะผมขนลุกตรงที่ ทุกอย่างอะถูกเฉลยหมดแล้วว่า ทำไมแต่ละคนถึงตาย โดยเฉพาะ ศพสุดท้ายที่เป็นศพ คุณครู คือโอเคเรื่องราวทั้งหมดพี่วุฒิเฉลยมาหมด แต่ มาพีคตรงที่ พี่วุฒิบอกว่าสระน้ำเนี่ยคือสระเดียวกับศพพี่สำเนียงซึ่งศพแรกที่อยู่ในสระน้ำนี่คือพี่ซอ โอ้โหพี่วุฒิ อะไรกันวะเนี่ยพี่เปิดหัวเอาซะแบบอื้อหือผมขนลุกแล้วขนอีกอ่ะ พี่วุฒิครับพอดีมีคำถามจากน้องเกริกแฟนรายการเขาถามว่า
ว่า
ปัจจุบันเนี่ยครับโรงเรียนแห่งนี้สระน้ำแห่งนี้ยังอยู่ไหมครับ
กบแล้วครับ ถมแล้ว
อ๋อถมไปแล้ว
เพราะว่าตั้งแต่พอ ศพสุดท้ายคือไอ้เจ้าโตกับเจ้าปุ๋ยแล้ว ทีนี้ก็เลยเหมือนว่าผู้ปกครองทั้งผู้ปกครองทั้งคุณครูก็เลยแบบ
อ๋อ เออๆๆครับ
คือเขาไม่ไหวแล้วคือเหมือนว่าเออถ้าไว้ต่ออาจจะมีศพต่อมาเขาเลยว่า
อา
แต่ตอนทำพิธีนะ
กับ
คือคุณตั้งครับ ตอนถมคือตอนแรกก็ไม่ได้ไหว้
อืม ครับ
เอารถมาถอย ถอยจะเอาดินลงครับผม
อืม
พอรถถอยปั๊บ
อา ครับ
จะดั้มดินลง
เออ
ไม่ติด
หมายถึงเครื่องหมายถึงดัมไม่ได้มันไม่ติด
ดับไม่ได้รถดับเฉยๆเลย
อ๋อ
ทำยังไงก็ดับเฉยๆเลยครับ
เหรอ เออแล้วทำไงให้ติดอะ
ต้องไปไหว้ขอ ขอคือว่าขอ
อื ม
ไม่ให้มีศพต่อไปแล้วขอ
เออๆๆๆเฮ้ยผมเป็นสระอาถรรพ์เหมือนกันนะพี่วุฒินะ
ใช่ครับ
แต่โรงเรียนปัจจุบันนี้ยังอยู่ใช่ไหม
อยู่ครับอยู่ครับ
อืมเออๆโอ้โฮพี่วุฒิมาเปิดหัวให้ผมแบบ เฮ้ยน่ากลัวอะพอมาเฉลยแล้วอันดับเฉลยเรื่องแรกแล้ว น่ากลัวแล้วมาเฉลยเรื่อง2อีกโอ้โฮน่ากลัวเข้าไปใหญ่คุณผู้ฟังท่านใดที่ยังไม่เคยฟังเรื่องของเด็กหญิงสำเนียงลองย้อนหลังกลับไปฟังได้นะครับแต่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมเนี่ยสะดวกยังไงเดี๋ยวผมจะตัดออกมาเป็นคลิปๆๆแล้วก็จะให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันย้อนหลังนะวันนี้พี่วุฒิอื้อฮือเปิดหัวมาเล่นเสียแบบขนลุกเลยพี่
ครับ
โอ้โฮขอบคุณพี่วุฒิมากๆครับที่มาถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับพวกเราชาว Ask Channel ให้รับฟังกันนะพี่วุฒินะ
ขอบคุณคุณต้าด้วยครับขอบคุณรายการ Ask Channel ด้วยครับที่ให้โอกาสมาเล่านะครับครับ
ครับผม มีโอกาสกลับมาอีกนะพี่วุฒินะ
ได้ครับได้ครับด้วยความยินดีครับผม
ได้ครับขอบคุณพี่วุฒิมากๆนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ